เทศบาลนครนครราชสีมา ขอเชิญเที่ยวงานแห่เทียนพรรษาประจำปี 2564 ออนไลน์วันที่ 24-25 กรกฎาคม วันที่ 24 กรกฎาคม ไลฟ์ถ่ายทอดสดการเคลื่อนขบวนแห่เทียนพรรษาของวัดเดิม วัดเก่าประตูชัย และวัดใหม่ประตูชัย จากอำเภอพิมายมายังอำเภอเมืองนครราชสีมา รับชมได้ผ่านทาง Facebook Fanpage TK Square Korat ชม YouTube การทำเทียนพรรษาโคราช ชม YouTube เรื่องราวพุทธประวัติคำสอนกว่า 2,500 ปี ของขบวนเทียนพรรษาทั้ง 3 วัด ในเสียงภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปติดตามไลฟ์สด และดูย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage TK Square Korat และ www.koratcity.go.th วันที่ 25 กรกฎาคม เวลา 18 นาฬิกา ร่วมถวายเทียนพรรษาออนไลน์ ผ่านทาง Facebook Fanpage TK Square Korat และ www.koratcity.go.th กับนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา นายประเสริฐบุญชัยสุข และรองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา นายไกรศรีหล่อธลาประเสริฐ นายสหพลกาญจนเวนิช นายชาตรีวงศ์วิบูลย์ศิลป์ นายณัฐชัยธนกนกนนท์ และนายอุทัยมิ่งขวัญ ประธานสภาเทศบาลนครนครราชสีมา ณ วัดบึง วัดพระนารายณ์ วัดอีสาน วัดสระแก้ว วัดพายัพ และวัดบูร เพื่อร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบไป ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ประชาชนทั่วไป ร่วมถวายเทียนพรรษาออนไลน์ ชมความวิจิตรงดงามของขบวนเทียนพรรษา จังหวัดนครราชสีมา ประจำปี 2564 ในวันที่ 24 ถึง 25 กรกฎาคมนี้